กับเช่นเคยในช่วงข่าวไอทีนะครับ Apple ออกอัปเดต iOS และ iPadOS 13.6.1 แก้ไขบั๊กหลายรายการนะครับ วันนี้ Apple ออกอัปเดตย่อยของ iOS และ iPadOS นะครับ เวอร์ชันที่ก็คือ 13.6.1 นะครับ ผู้ใช้งานสามารถอัปเดตแบบ OTA ได้เลยนะครับ โดยเข้าไปที่ Setting จากนั้นเลือก General นะครับ จากนั้นไปที่ Software Update นะครับผม ภาษาไทยก็คือตั้งค่า เลือกทั่วไปเลือก Software Update นะครับผม วันนี้แอดขอไปที่ไม่ได้ทำให้ดูนะครับ แต่เดี๋ยวจะทำให้นะครับผมแต่อัปเดตไปแล้วนะครับ ในการอัปเดตครั้งนี้นะครับ Apple ระบุว่าเป็นการแก้ไขบั๊กหลายรายการอาทิเช่น บั๊กไม่สามารถลบไฟล์ข้อมูลระบบได้อัตโนมัติ กรณีพื้นที่หน่วยความจำเหลือน้อย แก้ปัญหาตัวจัดการเรื่องความร้อนที่ส่งผลให้จอแสดงสีเขียว และแก้ไขบั๊ก Exposure Notification ปิดทางการทำงานและตัวอื่นๆนะครับผม สำหรับวันนี้ในช่วงข่าวเกี่ยวกับไอทีห้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมนะครับ สวัสดีครับผม